ครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรก iShares 0-3 เดือน Treasury Bond ETF ตัวย่อ SGOV นะครับ ตัวนี้มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการทั้งหมดประมาณ 35,100 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ มีอัตราค่าใช้จ่ายกองทุนอยู่ที่ 0.09% ต่อปี อัตราปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.58% นะครับ มีสินทรัพย์ที่ถือครองอยู่ทั้งหมด 20 ตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั๋วเงินคลังพันธบัตรรัฐบาล ตัวกองทุนนี้จะตั้งเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2020 ครับ เรามาดูกราฟแสดงอัตราการจ่ายปันผลของ SGOV นะครับ ก็เริ่มจ่ายมาตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบันก็ยังจ่ายได้เรื่อยๆทุกเดือนสม่ำเสมอนะครับ อัตราการจ่ายก็ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลที่กองทุนถืออยู่นั่นเองครับ ถือเป็นกองทุนที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเงินปันผลสม่ำเสมอรายเดือนทุกเดือนสำหรับ SGOV จาก BlackRock ครับ